เดี๋ยววันนี้เฮามาปอกทุเรียนกันค่ะทุกคน คือให้แม่ค้าเนี่ยแซะแซะแซะมาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็แค่มาแกะออก วางตรงนี้ละกัน น่าทานมากเลยค่ะทุกคนดู นี่ค่ะ แม่ค้าเขาจะแซะแซะไว้ให้นะคะทุกคน แต่ว่าบ่ให้เพิ่นแกะออกให้ซื่อๆนะคะ เดี๋ยวยังมาแคะออกเอง นี่ค่ะทุกคนค่ะดู สวยมากเลย น่าทานมากเลยค่ะ เป็นตาแซ่บบ้านเฮาว่า แม่ค้าเพิ่งจะเข้ามาขายมื้อนี้ ให้ทุกคนเบิ่งเลยค่ะทุกคน คูใหญ่ๆ นี่ค่ะทุกคน งามคักเลย อุ๊ย อันนี้แม่ค้าลืม <laughs> ทุกคนคะ แม่ค้าลืม อันนี้มันสิเฮ็ดเป็นแล้วบ่นี่ จะทำยังไงดีเนาะ นี่แม่ค้าลืมก็เป็น อุ๊ยล่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิได้คือเพิ่นบ่ ทุกคน ได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บ่ใหญ่ปานใดนะ แต่ว่าก็งาม ทุกคน อันนี้ก็งามทุกคนเลย สวยจริงๆ พอดีกินเลย ส่ำนี่ ค่ะทุกคนค่ะ เบิดละค่ะ นี่ค่ะทุกคน หมอนทองค่ะ เห็นกันบ่นะคะทุกคนเห็นบ่